กะละแมกล้วยหอม ถ้าใครชอบกินกะละแมห้ามพลาดเลยค่ะ กะละแมกล้วยหอมสูตรนี้ทำง่ายแล้วอร่อยตะโกนเลย หอมหวานมันเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ ไปทำกันค่ะ วันนี้เบลใช้เป็นเครื่องบดสับแบบนี้นะคะ กล้วยหอมสุกๆ 350 กรัม น้ำตาลทราย 170 กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเหนียว 200 กรัม ตามด้วยกะทิ 600 ml ให้แบ่งใส่เล็กน้อยก่อนนะคะ ใส่ให้แค่พอปั่นง่ายก็พอค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ พอทั้งหมดละเอียดดีแล้วเราก็ใส่กะทิที่เหลือนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ เผื่อมีแป้งบางส่วนนอนก้น เสร็จแล้วก็นำใส่กระทะกวนได้เลยค่ะ เราจะกวนเขาด้วยไฟกลางนะคะ ใช้เวลากวนสักพักหนึ่งนะ กะละแมเนี่ยใช้เวลากวนนานนิดนึงนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ค่ะ เรามาถูกทางแล้ว พอกะละแมของเราเริ่มเป็นก้อนเกาะกันแบบนี้แล้วนะคะ ให้ลดไฟลงมานะ เป็นไฟอ่อนค่อนไปกลางนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ เบลใช้เวลากวนทั้งหมดนะคะ ประมาณ 30-35 นาทีค่ะ กระทะที่ใช้กวนขนมแนะนำให้เป็นกระทะหินอ่อนหรือว่ากระทะเทฟลอนนะคะ จะได้กวนง่ายๆ ไม่ติดกระทะ พอเสร็จแล้วก็โรยถั่วโรยงาได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็กดธัญพืชค่ะ ให้เข้าไปในเนื้อขนมเลยนะคะ แล้วก็พักขนมไว้ให้เย็นสนิทก่อนจัดเก็บนะคะสำหรับวิธีเก็บพักขนมให้เย็นสนิทดีแล้ว เก็บใส่กล่องปิดฝาวางนอกตู้เย็นอยู่ได้ 3-5 วัน วางในตู้เย็นอยู่ได้ 7-12 วันค่ะ ถ้าใครสนใจกระทะที่เบลใช้กวนขนมก็คอมเมนต์ไว้ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเดี๋ยวเบลใส่สูตรให้อีกทีในคอมเมนต์นะคะ